อ่ะสวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มดมกุ้มก็ <coughs> สิลงมาใส่เบ็ดพี่น้องร้อยหลังพี่น้องเอ้ยเบ็ดหมานร้อยหลังนี่พี่น้อง ปีนี้บ่ค่อยได้ใส่เบ็ดพี่น้องโดนๆใส่เท่านึง อ่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นแรกแห้งหมานพี่น้องเฮาสิใส่เหยื่อ ลูกกบพี่น้องลูกกบ ใส่เหยื่อลูกกบพี่น้อง มา หลังแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำคลองนี่ละพี่น้อง ที่แรกว่าสิลงไปใส่หนองพุ่นบ่ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่อยู่คลองนี่ซะก่อน เพื่อฝนตก มาหลังแรกแหกหมานครับผม เดี๋ยวติดตามกันต่อครับผม โอ้ พี่น้อง ไป พี่น้อง พี่น้อง เออ พี่น้อง เราก็ได้ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณเก้าสิบกว่าหลังนี่แล้วพี่น้อง เดี๋ยว มองนี่ใส่สามหลังสี่หลังเลี้ยงติดติดกันเลยเนี่ยพี่น้อง ไป สิบอกหกโมงเกือบทุ่มหนึ่งแล้วมั้งพี่น้อง เดี๋ยวเรายามกลับขึ้นไปพี่น้องก็เพื่อนก็ถือว่ายามดอกพี่น้องก็ย่างกลับเมื่อ ขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็ยังค่อยสิลงมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะไป ย่างไปกันพี่น้อง กำลังสิมืด เบิ่งเด้อพี่น้องคลองนี่มันสิมีปลาขึ้นมาบ่ โอ้พี่น้องเลย พี่น้อง ย่างไปกันต่อพี่น้อง โอ้มันจะติดเนี่ยพี่น้องเอ้ายาหัวมันจังค่อยมา ง่ายออก ย่างเมื่อนำกันพี่น้อง ตอนใส่ก็ใส่ได้บ่กี่หลังดอกไทยพี่น้องเบิ่ง ยามมันมืดก่อนพี่น้อง เครื่องฝน เป็นมืดมืดคือฝนที่ตกนี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง หาอยู่หากินเฮา นี่ก็กำลังสิมืดมืดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยกล้องก็ยัง เห็นบ่หมู่นี่ล่ะพี่น้อง อู้มีหยังเนาะนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง อันนี้ก็เหยื่อยังพี่น้องแต่เหยื่อก็เบิดหลายหลังอยู่เด้พี่น้อง นี่มานี่ พี่น้องหลังนี่ตีบ่ติดพี่น้องอู้ทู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  เอ้า โอ้ปลาอย่างนี้พี่น้อง แต้มแรกแห้งหมานอู้ทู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 มันคันเบ็ดมันคันเบ็ดพี่น้องอู้ทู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  โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง โอ้เกือบเป็นถอนพี่น้อง โอ้โหโหโห เอา แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง ถือว่าโอเคพี่น้อง ถือว่าโอเคพี่น้องขาใส่กลับยามกลับขึ้นมาได้เลยพี่น้องเอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตปลดปลาก่อนพี่น้องเลย แต้มแรกแต้มแรกแหกหมานพี่น้อง ไป หลังนี่ก็มีอาการนิดนี่พี่น้องเอ้ย หลังโอ้ทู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 พี่น้องสองหลังนี่นี่พี่น้อง โอ้โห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 พี่น้อง โอ้โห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  โอ้พี่น้องเดือดเดือดติเวนเลยพี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้น้ำกับปลาดุกพี่น้อง มามาเอา อันนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ เอาขึ้นกันพี่น้อง โอ้ โอ้ปลาดุกมีแต่เมียไข่เลยพี่น้องนี่ ใส่งามๆใส่งามๆพี่น้องเอาเดี๋ยวขอติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผมขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ พี่น้อง อู้ทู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 โอ้ พี่น้องปลาดุกปลาดุกพี่น้อง ใส่งามๆพี่น้องนี่ เอา อะไรก็ขออนุญาตปลดปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขอติดตามกันอีกหลังนี้ก็ติดเอ็นพี่น้องปลายังบุญเนาะ เอาปลดปลาก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม ไปพี่น้อง หลังนี้เยอะยังอยู่พี่น้องเอ้ย เยอะยังอยู่พี่น้อง ไป หลังนี้แล้ว โอ้โหโอ้ โอ้ปลายังเนาะ ปลาขาวน้อยพี่น้องเอ้ย เอา ปลาขาวปลาขาวเดี๋ยวขออนุญาตโพสปลาก็ได้พี่น้อง ปลาขาวคือปลาเข็งวุ่นนะพี่น้อง ปลาเข็งปลาเข็งเอา ขออนุญาตปลดก่อนเด้อพี่น้องน้ำเดือดเตเว้นอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม เนาะ หลังนี้ นี่ก็ยังบ่เบิดพี่น้อง หลังนี้ หลังนี้ก็ยังบ่เบิดโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่น้องโอ้โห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  พี่น้อง มึงขัดมึงขัดพี่น้อง โอ้เนี่ยปลาเสื่อมหมดเลยพี่น้องเอ้ย หลังนี้กะทิพี่น้องโอ้โหโอ้โหสามหลังเลยพี่น้องโอ้โหโอ้โหหลังนะ เอาเอาพี่น้องเอาเอาหลังนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้ขึ้นก่อนพี่น้อง โอ้ทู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  โอ้ ปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกใส่งามๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม มาพี่น้อง โอ้ทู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 พี่น้องโอ้ทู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  คันเบ็ดเอา ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องปลาดุกอีกแล้ว ขึ้นทางไหนเนาะพี่น้องเออโอ้ทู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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้พี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง ยามกลับมาได้ก็ได้หาหกตัวแล้วพี่น้องเอาใส่งามใส่งามพี่น้องเอาเดี๋ยวเขาที่ตามกันอีกที่หนึ่งครับผม พี่น้อง เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือจากหลังบุดิ สี่ห้าหลังนี่แล้วพี่น้อง นี่เบิดพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบื้องตอนกลับลงมายามอีกรอบหนึ่งครับผม เราก็ได้ลงมายามเป็ดเด้ไปได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปประมาณยี่สิบนาทีแล้วพี่น้อง ไปลงมายาม ดูพี่น้องจะเป็นยังไง นี่เกิดเหงื่อยังอยู่พี่น้อง ยังบ่เนาะพี่น้องเลย เดี๋ยวมีอาการอยู่พี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม ก็ยังแล้ว ใส่เบิดอยู่พี่น้อง อันนี้เหยื่อเบิดพี่น้อง อันนี้ก็เบิดพี่น้อง แต่มีหลังติดอยู่พี่น้องอยู่ข้างหน้าพุ่นเอาเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันอีกที่นึงครับผม เดี๋ยว เบื้องหลังนี่พี่น้อง เบื้องหลังนี่พี่น้อง โอ้โหดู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  โอ้ดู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 พี่น้อง โอ้ดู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  โอ้ย หลุดซ้ำพี่น้อง ไอ้ ไปกินซ้ำอ่ะ เดี๋ยวตามเมียก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งโอ้หลุดหลุดพี่น้อง พี่น้อง นี่ก็ยังอยู่พี่โอ้ทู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 โอ้โหพี่น้อง โอ้ โอ้โอ้ หลุดไปตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้บ่ได้พี่น้องตัวนี้ โอ้โห ปลาดุกบ้างพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง รอบนี้แต้มแต้มแรกแต้ม นั่นก็หลุดไปแล้วพี่น้องเอ้าอู้หลุดอีกแล้วพี่น้อง ขออนุญาตปลดปลาครับผม หลังนี้ก็เหียเบิดพี่น้อง อันนี้ก็เหียเบิดหลายหลังอยู่พี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม โอ้ หลังปลาเสื่อมพี่น้องหลังนั้นปลาเสื่อม แต่หลังนี้ปลาอย่างบุนี่พี่น้อง เบิ่งกันพี่น้องมาลุ้นกัน โอ้ โอ้ทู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 พี่น้อง โอ้ทูเกือบมันหลุด โอ้อย่าหลุดเด้อพี่น้อง อ่ะ แต้มสองมาแล้วพี่น้อง ใส่งามๆใส่งามพี่น้อง แต้มนั่นเป็นปลาเสื่อมพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเขาติดตามกันอีกทีนึง พี่น้องขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม ใส่งามๆเลยนี่พี่น้อง โอ้ ขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่งามๆพี่น้อง หลังปลาเสื่อมปลาเสื่อมพี่น้องปลาเสื่อม โอ้อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อเสื่อมพี่น้อง ใส่งามอยู่เด้อพี่น้องอู้อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ โอ้พี่น้องเนาะนี่แหละปลาเสื่อมใส่งามๆพี่น้อง อ่าเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึงพี่น้องขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม ปลาอย่างนี้พี่น้องโอ้ทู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 พี่น้องมีดึงมีดึงพี่น้องมีดึงเว้ย ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกใส่งามอีกแล้วพี่น้อง มีดึงมีดึงพี่น้องมีดึง เหลืองเหลือง เหลืองเหลืองพี่น้อง นี่ โอ้ อย่าเต้นหลายหลายอย่าเต้นหลาย เหลืองเหลืองพี่น้องเหลืองเหลือง โอ้หลังนี้เหยื่อยังพี่น้องยังยังพี่น้อง โอ้เหยื่อเบิดหลังนี้ก็เหยื่อเบิดพี่น้อง หลังนี้ก็ชิเบิดแล้วพี่น้องเอาเดี๋ยวก็ติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม เอาอย่ามาโอ้โหพี่น้อง หลังพุ่นก็มีพี่น้องผู้ผู้ผู้มองไฟพุ่นพี่น้อง เอาหลังนี้ก็มี โอ้เดือดเดือดพี่น้อง โอ้ อ่าปลาดุกปลาดุกพี่น้อง นี่ โอ้ใส่งามๆเอาเดี๋ยวพี่น้อง ปลดปลาก่อนแล้วจะค่อยเปียเอาหลังนะทุก เดือดขึ้นกันพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม ทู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 พี่น้อง ทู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 บึงคันเบ็ดบึงคันเบ็ดพี่น้อง บึงคันเบ็ด โอ้ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเอา ขออนุญาตปลดปลากันนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม พี่น้อง เบื้องหลังนี่ด้วยพี่น้อง คือยุงสิพี่น้อง ดึงไปใส่ดึงไปใส่ โอ้ของเด้เนาะพี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องบาดนี่ ของอยู่นี่พี่น้อง โอ้เอาขึ้นมาได้อยู่ เอาพี่น้อง ขออนุญาตปลดป่านะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม หลังนี้เนี่ยก็ยังอยู่พี่น้อง บางหลังเนี่ยก็บ่โอ้ทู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  โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง เห็นแต่ตาเห็นแต่ตาพี่น้อง ทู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  โอ้ อ้วนอ้วนเลยพี่น้องอ้วนตับตับเลยพี่น้อง นี่ เอาพี่น้อง ใส่งามใส่งามพี่น้อง เอาอย่างไรก็ขออนุญาตโพสต์ป่าก่อนเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม มันมันแล้วพี่น้องมันมันแล้ว อันนี้ก็เหยื่อยังพี่น้องหลังนี่ก็เหยื่อยังอยู่พี่น้อง แต่ถ้าเอาเหยื่อลงมาเหลืออยู่สี่ตัวเลยพี่น้องบาทในรอบนี้ เพิ่งดู อันนี้ก็ยัง เหลือเหยื่ออยู่สี่ตัวพี่น้องเอา เดี๋ยวขออนุญาตตามเหยื่อกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม พุ่นละเข้าไปพุ่นละพี่น้อง พี่น้อง บาดนี้เขาก็ชิยางกลับไปเลยพี่น้องเนาะบาด ยามเบิดละ เหยื่อก็เบิดเลยพี่น้องที่ได้เกี่ยวเหยื่ออยู่ทั้งหันเหลืออีกจัก เศร้าสามสิบ ตัวพี่น้องเลย ไป เอาค่อยไปเอาเอาเหยื่อลงมา เบิ่งกลับไปด้วยพี่น้องสิมีตัวบ่ ใครแน่ละพี่น้องรอบนี้เขาก็มีห้าตัวหกตัวอยู่พี่น้อง บางไซเรียบตอนไซเรียบยามกลับไปก็ได้อยู่ห้าตัวพี่น้อง ปลาดุกล้วนๆเลยอ่ะ เดี๋ยวยังไงค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขากลับมาเอาย่างมา มีตัวหนึ่งพี่น้องมีตัวหนึ่ง นี่ เบิ่งดูพี่น้องอู้ทูบุ้ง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 คันเบ็ดเบิ่งมันดึงคันเบ็ดพี่น้อง ฟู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  อู้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง วูบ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 พี่น้อง วูบวูบวูบ อู้เอา ขากลับมาก็มีแต้มหนึ่งพี่น้องเอาเดี๋ยวเขาที่ ขึ้นเมื่อเปียวเหยื่อซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง รอบนี้เขาก็ได้นี่ละ ปลา หกเจ็ดตัวอยู่พี่น้อง พอใครอยู่รอบนั้นก็ได้ห้าตัว รอบนี้ก็ได้ หกตัวเจ็ดตัวแปดตัวพี่น้องรอบนี้อ่ะ เบื้องหลังนี่พี่น้องหลังนี้มีอาการนี่พี่น้องโอ้โถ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  โอ้โถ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  ปลาเนาะพี่น้องปลาเนาะปลาดุกบ่โอ้ยเกือบเป็นคันเบ็ดหลุดพี่น้องอู้โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ใส่งามๆพี่น้องเหลืองๆพี่น้องเหลืองๆนี่เนาะ เอากดตาก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ติดตามกันอีกทีนึงครับผม หลังนี้ยังยังอยู่พี่น้องโอ้ย หลังนี้ทรงมีอาการนี่พี่น้อง หลังพุ่นก็มีพี่น้อง โอ้ เอาเดี๋ยวเบิ่งหลังนี้กันพี่น้องปลายังนี่ โอ้ยปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งน้อยเอาเดี๋ยวเขาติดตามกันอีกทีนึงครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเบิ่งคันเบ็ดเบิ่งคันเบ็ดพี่น้อง โถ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  โอ้ย ขู่ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง เหลืองเหลืองพี่น้องอู้ยเอา มาอีกแต้มมาอีกแต้มพี่น้องเอาอันนี้ก็ขออนุญาตปลดปลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ เบื้องหลังนี่โอ้โถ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 พี่น้อง อุ้ยหลังนั่นหลุดบางเด่นนั่นพี่น้อง เอาไปพี่น้อง โอ้ปลาดุกปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกอีกแล้วเอา แต่ปลาดุกแล้วพี่น้องมื้อนี้สงสัยเอาขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม อันนี้ก็เงียเบิดเด้เนาะพี่น้องหลังนี่เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี่ก่อนพี่น้องปะทุปะทุปะทุพี่น้องเบิ่งคันเบ็ดเบิ่งคันเบ็ดพี่น้อง โอ้ทุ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  ทุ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 ไปอย่างน้อยเนาะพี่น้องปลาดุกเนี่ยเนาะโอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้องโอ้ทุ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 หลุดซะเนาะโอ้โห โอ้ยเอา มาอีกแต้มมาอีกแต้มพี่น้องเอา ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม หลังนี้มีอาการพี่น้องอู้ทุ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  ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก อ่าเอา มาอีกแต้มแล้วพี่น้อง จึงได้ก็ขออนุญาตปลดปลาก่อนเด้อพี่น้องเดือดเดือดเดือดพี่น้องมื้อนี้ เหยื่อกับเบิดพี่น้องเหลือเหยื่ออยู่สี่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่นี่นาที่สามหลังนี่พี่น้อง หลังนี้กระติดนี่พี่น้องนี่หนึ่งหลัง สองหลังนี่พี่น้อง แต่อันนี้เป็นอย่างนี้พี่น้อง โอ้ โอ้ยหลุดหลุดพี่น้องหลุด เหยื่อเบิดพอดีพี่น้องเอาเอาก็เอาขึ้นส่วนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หลังหนึ่ง เอา เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง นี่ ใส่ในนี้ไว้ก่อนเนาะ เหงื่อเบิดพอดีพี่น้องฮอดนี่ อันนี้ก็หลังหนึ่งนี่พี่น้อง โอ้ โอ้ทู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  เอา ตัวนี้ได้สองแต้มพี่น้องลุดหลังหนึ่งเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งพี่น้อง แรงนี้เขาก็สิหยุดการยามไว้พี่น้องมื้ออื่นเช้าค่อยสิมายามอีกทีหนึ่งเอาเดี๋ยวค่อยติดตามมื้ออื่นเช้าอีกทีหนึ่งครับผม เบื้องหลังนี้มาเบื้องหลังนี้เอา โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยางเอายางกลับมาพี่น้อง โอ้ยเหงื่อก็เบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ใส่งามๆใส่งามๆพี่น้องเอา เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึงครับผม มาพี่น้องมาเบื้องหลังนี้แล้วพี่น้อง โอ้ ใส่งามๆพี่น้อง <laughs> อ่ะ เออพากระบะมาตึกเหียพี่น้องมา มาเบื้องหลังนี้แล้วพี่น้อง อู้ อู้ทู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  อู้พี่น้อง มา เช้านี้ก็มี สองแต้มแล้วพี่น้อง ไปโอ้พาเข้าไปทางคุณ โอ้ยอันนี้ว่ามีหยังพี่น้อง ห้องหลังนี้ตัวปลาอย่างนี้โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง มา นี่ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกแม่ไข่ด้วยนี่พี่น้องอ่ะ อย่างไรคอยติดตามกันอีกทีหนึงครับผม โอ้ปลาเข็งพี่น้องหลังนี่โอ้ย เข็งกระติดพี่น้องเอา ตรวจปลากันพี่น้องคอยติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้องโอ้ทางคนใกล้สิ เดี๋ยวไรพี่น้อง หลังนี่ก็บ่มีหยังพี่น้องเดี๋ยวเขาค่อย เก็บกลับมาพี่น้องเอาหลังนี้ก็ยังบ่มีหยังอยู่พี่น้องหลังนี้ก็ว่างเปล่าอีกตอนเช้าพี่น้อง โอ้ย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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห บ่ว่างบ่ว่างพี่น้อง บ่ว่างบ่ว่างเอามาอีกแต้มแล้วพี่เช้าเช้านี้มาอีกแต้มแล้วพี่น้อง ใส่งามๆพี่น้องเอาเดี๋ยวคอยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม พยายามกันต่อ อันนี้ก็ ว่างเปล่าพี่น้องเดี๋ยวเขาค่อยมาเก็บเบ็ดที่หลังพี่น้องเอา ขากลับมาค่อย เบิ่งปลากันพี่น้องโอ้โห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 สองหลังติดเลยดิพี่น้อง โอ้โหโอ้โหหลังนั่นก็แม่นหลังนี่ก็แม่นพี่น้อง ปลานี่โอ้ปลากดปลากดพี่น้อง ปลากดแต้มแรกของเขาก็มาแล้วพี่น้องเอ้าโอ้ใส่งามๆเลยเนี่ยพี่น้อง ปลากดปลากดพี่น้องปลากด อ่ะ หลังนี้ดีดลุดลุดพี่น้องอ่ะ พยายามไปน้ำกัน ขากลับมันค่อย กู้เบ็ดขึ้นพี่น้อง เหลือบ่หลายดอกพี่น้อง อันนี้ก็ ว่างเปล่าวะพี่น้องโอ้ว่างเปล่าเว้ยพี่น้องอู้ทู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  ปลาอย่างน้อยนี่พี่น้องเอ้ย ทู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  ปลาดุกปลาดุกพี่น้องแบบนี้ นะมาอีกแต้มมาอีกแต้มพี่น้อง นี่ละอ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะหลังหุ่นกระติดนี่นะพี่น้องไป ย่างน้ำกันพี่น้อง หานั่นก็คือทรงตึงๆอยู่เนาะพี่น้องมีโตวะเนาะพี่น้องนี่ มาเบิ่งตัวนี้กันเนาะพี่น้องอู้ทูพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกเหลืองซึ่งปึ้งเหลืองซึ่งปึ้งอู้ทูพี่น้อง อู้ทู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  ใส่งามๆเลยพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตปลดป่าเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้ทรงตึงๆพี่น้องหลังนี้ทรงตึงๆนี่ ขึ้นนิ่งเด้พี่น้อง โอ้ปลาดุกน้อยพี่น้องนี่มีแต้มมีแต้ม อู้ทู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 พี่น้องหลังนี้บ่มีหยัง หลังนี้บ่มีหยังปลาหยังเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย ปลาดุกบ่นี่แม่พี่น้อง นี่นี่นี่ ปลาดุกบ่เนาะ เอาบ่เนาะพี่น้อง โอ้ปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง โอ้ ตึงตึงพี่น้องเอา มาขออนุญาตปลดปลาเนาะพี่น้องเนาะสองตัวติดต่อเลยพี่น้องเอาพูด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 หลังหนึ่งพี่น้องเอาเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนพี่น้อง บุญกับที่ได้พี่น้อง มา เบื้องหลังนี่ก็เนาะพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องอู้มีแต่ปลาดุกเลยพี่น้องเศร้านี่เอาเหลืองๆเมื่อคืนนี่ก็มีแต่ปลาดุกพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบื้องหลังพูดพูดพูดพี่น้อง หลังนี้หลังนี้ คือมันหลุดแล้วพี่น้อง นี่ อู้ทูพี่น้อง หัวจุ่มเลยพี่น้อง อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยอู้หลังนี้บ่อยู่แล้วพี่น้อง อู้ทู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  <coughs> อู้ของพี่น้องเอ้ยอยู่บ่เนาะอันนั้นปลาเข็ง โอ้อีกหลังหนึ่งพี่น้องเอ้าเดี๋ยวคอยขออนุญาตปลดปลาก่อนพี่น้อง นี่อันนี้ก็บ่ทันได้ปลดนี่เลยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลังนี้ขึ้นก่อนพี่น้อง โอ้ โอ้โห ใส่งามๆเลยพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้องโอ้ ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกใส่งามๆพี่น้องของพี่น้อง โอ้ เหลืองซึ่งปึ้ง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนเด้อพี่น้องสองหลังเลยพี่น้องหลังนี่ก็ติดเลยนะพี่น้องเอา เดี๋ยวขอติดตามกันดีจริงโอ้ทูอันนั้นก็สองหลังเลยพี่น้องเลี้ยง เลี้ยงหลังเลี้ยงหลังพี่น้อง โอ้หลังนี่บ่ได้ปลดทอดปลาอยู่พี่น้อง <coughs> มึงดูหลังนี่ โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ใส่งามๆเลยหลังนี่ก็ติดนี่นะพี่น้อง ไป เอาไปนี่ก่อนพี่น้องนี่สองโตสองโตเลยพี่น้อง โอ้โหโอ้โหพี่น้อง อันนี้ไปโอ้ยหลุดพี่น้องหลุด โอ้ยหลุดหลุด อันนี้ก็เป็นหลุดพอแห้งแล้วบ่พี่น้อง โอ้ นี่นี่ โอ้โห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  ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตปลดปลากันเนาะพี่น้องเนาะสามหลังบ่ได้ปลดเลยนี่พี่น้องเอ้ย เดือดเดือดเดือดพี่น้องน้ำเดือดโอ้ ใส่งามๆมีแต่ใส่งามๆเอาเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลากันครับผม พี่น้องหลังนั้นบ่มีอย่างพี่น้อง มาโอ้หลังนี้ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้องจนเบิดแห้งไป อู้ดูพี่พี่พี่อีกนะพี่น้อง หลังนี้บ่มีอย่างพี่น้อง หลังนี้ อู้ทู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  ทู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  ทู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 โอ้พี่น้องดินดาวดาวอยู่เอา ขอโอ้ของกันอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลากันพี่น้อง ไปพี่น้อง หลังนี่บ่มีอย่างพี่น้อง เอาเบิ่งโอ้ทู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 พี่น้องโอ้ทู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 ลุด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 พี่น้องโอ้ทูสามหลังเลยพี่น้อง อันนี้ก็ปลาดุกพี่น้อง โอ้อันนี้ก็ปลาดุกอันนี้อันนี้ทรงสีปลาดุกแล้วนี่พี่น้องนั่นนั่นปลาดุกอีนี่พี่น้อง โอ้โหโอ้โหอีกหลังนึงพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปักไว้ก่อนพี่น้อง มามามาเอาหลังให้ขึ้น พี่น้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่าลุดเด้ออย่าลุดเด้อ พี่น้อง ขออนุญาต โอ้เดือดเดือดเดือดพี่น้องอันนี้มีอย่างบ่ดิ อันนี้บ่มีอย่างพี่น้อง เอาไว้ก่อนพี่น้อง โอ้โหดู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 พี่น้อง ปลาข้างนอกพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง โอ้ มาพี่น้องขออนุญาตโปดปลาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อีกสองตัวอยู่พุ่น หลังนี้บ่มีอย่างพี่น้อง โอ้ตู้ หลังนี้เดือดเดือดเดือดพี่น้อง อู้พี่ มาพี่น้องมาเบิ่งหลังนี้ด้วยพี่น้องคือจมธรณีอยู่พี่พี่น้อง โอ้ มันสิเหลือให้เฮาบ่นี่ โอ้ยพยานตกน้ำกับของกันนี่บาทนี่พี่น้องเอ้ย อุ้ยสวัสดีเว้ย สวัสดีพี่น้องเอ้ย โบมีอย่างรุดพี่น้อง โอ้แต่เสียดายเท่าวะ พี่น้องขออนุญาตโพสป่าก่อนพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเบื้องหลังนั้นมีอาการนี้คือกันพี่น้องไป หลังนี้หัวคือจุ่มแท้พี่น้องปลาดุกบ้านี่พี่น้อง โอ้ทุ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  โอ้ใส่งามเลยพี่น้องใส่งามเลยนี่ โอ้อย่าลุดเด้ออย่าลุดเด้อ โอ้ย เหลืองซึ่งปึ้งพี่น้องใส่งามๆเลยพี่น้อง โอ้ ใส่สวยใส่สวยพี่น้อง งาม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 พี่น้องเอ้ย หลังนี้เอาไว้ก่อนพี่น้อง หลังนี้ก็หัวจุ่มนี่พี่น้อง ดูเบ็ดเฮาก็เหลือบ่หลายคันแล้วล่ะพี่น้อง โอ้อันนี้ก็ปลาดุก อ่ะ ไปพี่น้องสองตัวละอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตโพสปลาก่อนครับผม อ่ะพี่น้อง หลังอยู่ท้ายก็มีแต้มอยู่พี่น้องเอา ยามเบิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาก็ชีน้ำเก็บเบ็ดกลับคืนแล้วพี่น้องบาทเนี่ย เหลือยังไม่ได้กู้เบ็ดอีกอยู่ประมาณสิบกว่าหลังนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยย่างกลับขึ้นไปเก็บกันเนาะอย่างในหนุ่มหนุ่มกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจกดแชร์กดไลค์ให้ครับผมสวัสดีครับ นี่แหละพี่น้องผลประกอบการของเรา ใส่เบ็ด วานนี้พี่น้องกับตอนเช้าไปยามตอนเช้าพี่น้องถือว่าโอเคอยู่พี่น้องนี่ ปลาดุกงามๆใส่งามๆพี่น้อง